จะกี่รุ่นกี่พศ HONDA Jazz ก็ไม่เคยตกรุ่นราคาถูกผ่อนสบายต้องคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีค่ะ วันนี้สายลมนำเสนอรถรุ่นนี้ค่ะ HONDA Jazz 1.5 ตัว S เครื่อง IDSI เกียร์ออโต้ปี 2006 นะคะ ท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่ามีสีขาวไหมเอาปีที่แบบ 04 05 06 หน่อยเพราะว่ามันพอดีกับงบนะคะ ผ่อนก็สบายนะคะ ดาวก็น้อยนะคะท่านผู้ชมที่สำคัญนะคะ สีขาวนะรุ่นนี้หายากนานๆจะนำเข้ามานะคะท่านผู้ชมขาเดี๋ยวจะถามว่าทำไมปี 06 ตาไฟถึงใหม่จัง เพราะว่าเราเปลี่ยนให้นะคะ เปลี่ยนให้มันใหม่นะคะ มันจะได้ไม่เหลือง เพราะว่ารถปี 06 ส่วนมากแล้วเวลาจะขัดมันก็จะขัดไม่ออกนะคะ นี่ กระจังหน้ารังผึ้งตรงนี้ก็สวยเก๋ค่ะท่านผู้ชม เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ จะสีขาวเงาเลยค่ะ เพราะว่าขัดให้เรียบร้อยนะคะ ยางนะคะท่านผู้ชมค่ะ ยางค่ะ ใช้ได้อีกนานๆเลยค่ะ นะคะภายในสายลมพาชมภายในนะคะ ท่านผู้ชม เป็นเบาะหนังนะคะ เพราะว่าหุ้มเบาะหนังใหม่นะคะท่านผู้ชม สีเข้ากับตัวรถเลยภายในนะคะ สบายๆนะคะ ที่สำคัญ HONDA Jazz ก็จะมีช่องใส่ เอกสารนะคะเนี่ยวางโทรศัพท์นะคะ พวกกล้องวางโทรศัพท์เอกสารได้อย่างเงี้ยนะคะ ช่องเขาจะมี ช่องเล็กช่องน้อยเยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เบาะหลังค่ะนี้ ท่านผู้ชม เขาจะสไตล์จะแบบเก๋หน่อยนะคะ แขวนถุงเอกสารได้นะคะท่านผู้ชม กาแฟนี่ค่ะ นี่ที่ใส่แก้วกาแฟนะคะ กาแฟร้อนกาแฟเย็นได้ ขวดนมได้หมดนะคะ ตรงนี้ท่านผู้ชม เบาะก็พับได้นะคะเดี๋ยวสายลมเปิดข้างหลังเพื่อจะได้เห็นการพับของเบาะว่า กว้างขนาดไหนนะคะท่านผู้ชม นะคะสายลมดู นี่ค่ะ เปิดตรงนี้ พับ อันนี้เป็น2ชิ้นนะคะท่านผู้ชม เนี่ยพับได้ ตรงนี้ก็พับได้เหมือนกันนะคะอึ๊บเห็นไหมคะ โอเค แล้วเราก็ดันออกเข้าไปได้ อึ๊บ เห็นไหมคะ โอเค นะคะว่ากว้างนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ข้างหน้าก็เลื่อนไปได้นะคะ กว้างจริงๆ โอเคนะคะท่านผู้ชม ปี 2006 ก็จริงนะคะท่านผู้ชม รถวิ่งไม่เยอะเลย เลขไมล์อยู่ที่ 288,858 กิโล นะคะ8เยอะมากนะคะท่านผู้ชม แอร์ก็เย็นปกติปรับ นะคะเกียร์ออโต้ค่ะนะคะ PRND ค่ะ สบายสบายนะคะนี่เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะท่านผู้ชม เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะอาจารย์สายลมจะสตาร์ทให้ดู เห็นไหมคะท่านผู้ชม เดิมๆเลย เสียงก็เดิมๆนะคะ โอเค ใช้งานได้ปกตินะท่านผู้ชม เดี๋ยวสายลมจะพาชมห้องเครื่องนะคะท่านผู้ชม ห้องเครื่องก็เดิมๆนะคะท่านผู้ชม เงาวับเลยค่ะ 87 แรงม้านะคะท่านผู้ชมเครื่อง 1.5 นะคะปี 2006 นะคะท่านผู้ชม สายลมยินดีนำเสนอมากกับราคานี้ในอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ราคาก็ฮอตด้วย HONDA JAZZ 1.5 ตัว S นะคะ เครื่อง IDSI เกียร์ออโต้ปี 2006 ราคาอยู่ที่ 179,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดกับท่านผู้ชมราคา 179,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาที่เบอร์ 061-958-1819 061-958-1819 สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ